สวัสดีค่ะ ดิฉันศิระการดาอินทบุตร จบการศึกษาวุฒิปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยสวนสุนันทา ปัจจุบันอาศัยอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี เปิดร้านอาหารและร้านนวด มีปัญหาอย่าท้อแท้ หนทางแก้มีเสมอ สวัสดีค่ะ ดิฉันศิรกันดาอินทบุตรนะคะ ชื่อเล่นรถบัมค่ะ เข้ามาบริษัท Yusuk ได้เพราะคุณแม่ทิติพรอินทบุตรเป็นผู้แนะนำนะคะ รถบัมมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ก็คือมีปัญหาผ่าตัดมดลูกค่ะ หลังจากผ่าตัดก็จะปวดท้องประจำเดือนเยอะมาก แล้วก็ปวดหัว มีผิวแห้ง คุณแม่ก็เลยแนะนำให้ทานวียองเซ่นะคะ ทานไปได้ประมาณ 3 วัน แล้วอาการมันดีขึ้น รู้สึกประทับใจในผลิตภัณฑ์นะคะ ก็ทานต่อเนื่องมาเรื่อยๆ ประมาณ 3 เดือน เสร็จแล้ว ก็ไปแนะนำคนอื่นต่อ เพราะว่าตัวเองทานดีก็ไปบอกต่อใช่ไหมคะ พอบอกต่อปุ๊บมันก็เกิดรายได้ ก็เลยทำเป็นธุรกิจโดยอัตโนมัติเลยค่ะ ประทับใจ ในแผนของ บริษัท Yusuk เพราะว่าทำง่ายไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนนะคะ สมัครฟรีไม่ต้องรักษายอด ตอนนี้ Yusuk ก็ทำให้มันได้มีอาชีพเพิ่มมาอีกหนึ่งช่องทาง อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆ พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ลองเปิดใจให้บริษัท Yusuk ดูแลที่บ้านรถบัมเนี่ยใช้สินค้า 100% แล้วตอบโจทย์ ก็อยากจะแนะนำให้ลองเปิดใจดูนะคะ